สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านนะครับต้องดูแลตนเองทุกท่านนะครับเพื่อความปลอดภัยโควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่นะครับ ถ้าจำเป็นต้องไปทำงาน ก็จะต้องระมัดระวังนะครับใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับกินอาหารก็ต้องใช้ช้อนกลางนะครับแล้วก็อย่าเข้าไปในที่ชุมชนแออัดนะครับ หลีกเลี่ยงการ เข้าไปสู่ชุมชนนะครับอาจจะได้รับเชื้อโควิดได้ง่ายนะครับ <coughs> ครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมต่อนะครับเป็นตอนที่สิบห้าของบทที่แปดแล้วครับ บทที่แปดเป็นบทที่ว่าด้วยการ ป้องกันและก็การระงับข้อพิพาทแรงงานนะครับการป้องกันนั้นเราใช้วิธีการมีส่วนร่วมของลูกจ้างนะครับเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะฮะ แล้วก็ส่วนการระงับข้อพิพาทแรงงานนั้นก็มีวิธีการใหญ่ๆอยู่สองอย่างก็คือการไกล่เกลี่ย ข้อพิพาทแรงงานกับการชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานนะครับคราวที่แล้วเป็นตอนที่สิบสี่เราพูดถึงการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานไปแล้ว วันนี้เป็นตอนที่สิบห้าก็จะเป็นตอนสุดท้ายของบทที่แปดแล้วนะครับ บท ที่แปดตอนสิบห้าเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการชี้ขาดนะครับข้อพิพาทแรงงาน การชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานเนี่ย ก็มีอยู่สองแบบนะครับก็คือชี้ขาดโดยสมัครใจ กับชี้ขาดโดยบังคับนะครับ เพราะฉะนั้น การชี้ขาดเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ในภาษากฎหมายทั่วไปเนี่ยชี้ขาดเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า arbitrator หรือ arbitration การชี้ขาดหรือภาษากฎหมายโดยทั่วไปจะใช้คำว่าอนุญาโตตุลาการนะครับ ก็คือการตั้งคนกลางนะครับการตั้งคนกลางขึ้นมา ระงับขึ้นมาชี้ขาดนะฮะชี้ประเด็นนะฮะที่ข้อพิพาทที่เป็นข้อพิพาทของทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น การชี้ขาดเนี่ยมันจะแตกต่างจาก การไกล่เกลี่ยหรือการประนอมอยู่ การไกล่เกลี่ยการประนอมข้อพิพาทแรงงานนั้นเนี่ย อำนาจในการตัดสินใจเนี่ยยังอยู่กับทั้งสองฝ่ายนะครับคือฝ่ายนายจ้างก็ยังคงอำนาจตัดสินใจไว้ฝ่ายลูกจ้างหรือสหภาพแรงงานก็ยังคงอำนาจการตัดสินใจไว้ ผู้ไกล่เกลี่ยผู้ประนอมเนี่ยพยายามที่จะให้สองฝ่ายเนี่ยเข้ามาเจอมาพบกัน แล้วก็ตกลงร่วมกันตัดสินใจร่วมกัน ผู้ไกล่เกลี่ยผู้ประนอมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ตัดสินแทนสองฝ่ายนั้นได้นำเสนอข้อมูลพูดจาชี้แจงแสดงเหตุผลให้ข้อมูลให้ข้อเสนอแนะนะครับจนกระทั่งทั้งสองฝ่ายมองเห็นแล้วก็ มีความเข้าใจตรงกันแล้วก็ตกลงกันได้อันนั้นก็เป็นภารกิจของของผู้ชี้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นอำนาจในการตัดสินใจ ว่าจะตกลง <coughs> หรือไม่ตกลงนั้น ยังอยู่ที่คู่กรณี ยังอยู่ที่ ฝ่ายนายจ้าง หรือฝ่ายจัดการยังอยู่ที่ฝ่าย สหภาพแรงงานหรือฝ่ายลูกจ้างนะครับ แต่การชี้ขาดเนี่ย มันเป็นการ ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสละอำนาจในการตัดสินใจของตนเอง ยอมยกมอบให้กับผู้ชี้ขาด ไปเป็นผู้ตัดสินชี้ขาด เด็ดขาดเลยนะครับ อำนาจในการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายไม่มีแล้วเพราะยกให้กับผู้ชี้ขาดไปมอบ กับผู้ชี้ขาดไปคือสละอำนาจในการตัดสินใจมอบมอบให้ผู้ชี้ขาดไปทำการตัดสินใจแทน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังนะเป็นเรื่องยากครับนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องชี้ขาดสองแบบนะครับแบบแรกก็เป็นการชี้ขาดโดยสมัครใจนะครับเมื่อคราวที่แล้วได้ได้พูดคุยไปแล้วนะครับว่า เมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไม่สามารถตกลงกันได้แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยห้าวันแล้วเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็ยังไม่ตกลงกันยังตกลงกันไม่ได้ ก็เหลือวิธีเดียวนะครับ จริงๆก็เหลือสองวิธีนะฮะก็คือหนึ่ง ใช้มาตรการทางอุตสาหกรรมนัดหยุดงานปิดงานนะครับอันนั้นเราเราพูดไปแล้ว ทีนี้ก็วิธีที่สองก็คือตั้งผู้ชี้ขาดนะครับ กรณีตั้งผู้ชี้ขาดเนี่ยก็จะเป็นการชี้ขาดโดยสมัครใจนะครับ ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยก็จะมีสำนักผู้ชี้ขาดโดยขึ้นชื่อรายชื่อบุคคลสำคัญ บุคคลที่มีความรู้ความสามารถสูงทางด้านแรงงานเนี่ย มีคุณสมบัติครบถ้วนเนี่ยที่จะเป็นผู้ชี้ขาดได้เนี่ยขึ้นบัญชีไว้นะครับเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปร่วมกันเลือก ทั้งสองฝ่ายต้องหลกต้องตกลงกันนะครับต้องเห็นพ้องต้องกันว่าจะเลือกนายกหรือนายขอ ถ้าเลือกนายกทั้งสองฝ่ายก็จะต้องเห็นด้วยว่าเลือกคนนี้เพราะว่า จะสละอำนาจการตัดสินใจไม่ให้นายกแล้วเนี่ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสองฝ่ายต้องตกลงกันอันนี้ก็เป็น เป็นความยากลำบากเพราะจะหาคนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ ยินยอม ให้อำนาจไปตัดสินใจแทนเนี่ยยากมากนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยการชี้ขาดเนี่ย มีการใช้กันมากมายมีสมาคมผู้ชี้ขาดมืออาชีพนะครับ แล้วค่าจ้างผู้ชี้ขาดเนี่ยก็จะสูงมากนะฮะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มี ผู้ชี้ขาดมืออาชีพที่เป็นผู้รับจ้างนะครับ แต่ว่าเรามีผู้ชี้ขาดที่เป็นอาสาสมัครซึ่ง ทางฝ่ายราชการขอ ความร่วมมือและขอแต่งตั้งนะครับ แต่งตั้งเป็นผู้ชี้ขาดขึ้นบัญชีไว้ เพราะฉะนั้นการชี้ขาดในเมืองไทยเนี่ยมันจึงมีเกิดขึ้นน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีเลยนะฮะการชี้ขาดโดยสมัครใจ เพราะว่า เป็นการยากที่ทั้งสองฝ่ายจะเลือกคนคนเดียวกันไว้ใจคนคนเดียวเพื่อให้ไปตัดสินใจแทนตนนะครับ ครับทีนี้กระบวนการชี้ขาดทำอย่างไรนะฮะ เมื่อทั้งสองฝ่ายเลือกสมมุตินะครับสมมุติว่าเลือกได้นายก ทาง ราชการก็จะแจ้งให้นายกทราบว่าท่านในฐานะที่เป็นผู้ผู้ชี้ขาดที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยนะครับ ได้รับการเลือกจากทั้งสองฝ่ายให้ไปเป็นผู้ชี้ขาดในกรณีข้อพิพาทรายนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ดำเนินการตามกระบวนการชี้ขาดนะ ซึ่งผู้ชี้ขาดได้รับแล้วก็จะต้องดำเนินการภายในเจ็ดวันนะครับ ภายในเจ็ดวันทำอย่างไรเจ็ดวันก็จะต้อง จริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาในการศึกษาข้อมูล นะครับอย่างลึกซึ้งนะครับทั้งของฝ่ายลูกจ้างหรือสหภาพแรงงาน ทั้งของสองของฝ่ายนายจ้างและสหภาพแรงงาน ว่าสาเหตุที่มันตกลงกันไม่ได้จริงๆมันคืออะไรอ่ะมันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่นั่นหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นจะต้อง ไปพูดคุยนะไปสัมภาษณ์ ทั้งสองฝ่ายหรืออาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากส่วนอื่นๆนะครับหรืออาจจะเปิดโอกาสให้ทั้งแต่ละฝ่ายเข้ามาชี้แจงนะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเต็มที่ แล้วก็ให้ฝ่ายลูกจ้างหรือสหภาพแรงงานเข้ามาชี้แจงฝ่ายนายจ้างหรือฝ่ายจัดการเข้ามาชี้แจง เพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะ ออกคำวินิจฉัยหรือคำชี้ขาดนี้ได้นะครับ เมื่อได้ศึกษาข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ชี้ขาดก็จะต้อง มาจัดทำคำชี้ขาดนะครับ จัดทำคำชี้ขาด คำชี้ขาดเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยวันเดือนปีที่ทำคำชี้ขาด ประเด็นแห่งข้อพิพาทแรงงาน คือเขาไม่ตกลงกันในจุดไหนนะครับ แล้วก็ ข้อเท็จจริงที่พิจารณาพี่ที่พิจารณาได้ความก็หมายความว่าเป็นข้อเท็จจริงต่างๆที่ผู้ชี้ขาดได้ไปศึกษานะครับทั้งที่มีอยู่แล้วทั้งศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เหตุผล แห่งคำชี้ขาดนะครับถ้าจะตัดสินไปอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีเหตุผลสนับสนุนนะครับ แล้วคำชี้ขาดเนี่ย จะต้องชี้ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายหรือคู่ คู่กรณีเนี่ยนะครับ ปฏิบัตินะฮะ หรือ งดปฏิบัตินะครับ ให้ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือให้ทั้งสองฝ่ายทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะต้อง ชี้ขาดออกไปแล้วก็มีเหตุผลสนับสนุนนะครับ คำชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานเนี่ยผู้ชี้ขาดก็จะต้อง นำเอาไป จดทะเบียนนะครับนำเอาไป จดทะเบียนนะครับที่ กรณี ผู้แทน เดี๋ยวนะฮะ ภายในสามสิบห้าวันนะครับ นับแต่วันที่ชี้ขาดนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานต้องส่งคำชี้ขาดข้อพิพาทแรงงาน ให้ฝ่าย แจ้งข้อเรียกร้องและฝ่ายรับข้อเรียกร้อง หรือผู้แทนทราบภายในสามวันนะฮะนับแต่วัน ที่มีคำชี้ขาดรวมทั้งปิดสำเนาคำชี้ขาด พร้อมทั้งปิดสำเนาคำชี้ขาดไว้นะฮะณสถานที่ที่ลูกจ้างซึ่งเกี่ยวข้อง กับข้อเรียกร้องทำงานอยู่ นะครับ คือพอทำการชี้ขาดเสร็จปุ๊บสามวันเนี่ยต้อง ต้องแจ้ง คู่กรณีแล้วก็เอาคำชี้ขาดนั้นไปปิดประกาศไว้ นะครับในสถานที่ที่ลูกจ้างทำงานอยู่หรือคู่กรณีแล้วก็ต้องนำไปจดทะเบียน ที่อธิบดีนะหรือที่ที่ผู้ที่อธิบดีมอบหมายนะครับภายในสามสิบห้าวันนับแต่วันชี้ขาดนะครับ ผลของการชี้ขาดเนี่ยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับไม่มีอุทธรณ์ฎีกาฮะ ชี้ออกมาอย่างไรก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายมักจะ ไม่สามารถที่จะเลือกผู้ชี้ขาดได้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการชี้ขาด โดยสมัครใจนะครับตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการชี้ขาดโดยบังคับนะครับ การชี้ขาดโดยบังคับเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ ในสองกรณีด้วยกันนะครับ กรณีแรกก็คือ ในกรณีที่ มีประกาศภาวะฉุกเฉิน หรือมีการบริหารราชการแผ่นดินภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยกฎหมายภาวะฉุกเฉินออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะห้ามนัดหยุดงานห้ามปิดงาน เพราะนั้นเนี่ยการเจรจากันที่ตกลงกันไม่ได้ไกล่เกลี่ยแล้วไม่ตกลง แล้วก็ ไม่ไม่ตั้งผู้ชี้ขาดโดยสมัครใจ ทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะนัดหยุดงานและปิดงานนะครับ ในกรณีที่ ฝ่าย รัฐบาลนะครับหรือรัฐมนตรี เห็นว่าการนัดหยุดงานนั้น จะเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจและสังคมและความสงบเรียบร้อยของสังคมนะครับ หรือจะมีผลกระทบ นะครับต่อเศรษฐกิจและสังคม รัฐมนตรีก็อาจจะสั่งให้ สั่งให้ ทั้งสองฝ่ายเลิกนัดหยุดงาน เลิกปิดงานเข้ามาทำงาน แล้วก็ส่ง ข้อพิพาทนั้นไปให้คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชี้ขาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีสองกรณีในภาวะปกติเนี่ยนะฮะ ก็จะ มีการชี้ขาดโดยบังคับก็ต่อเมื่อรัฐมนตรี ได้สั่งให้เลิกนัดหยุดงานเลิกปิดงาน แล้วก็ส่งข้อพิพาทนั้นไปให้คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์เป็นผู้ชี้ขาดนะครับ คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ก็จะเป็นคณะกรรมการไตรภาคีนะฮะ ซึ่งจะมีฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างและฝ่ายราชการอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคำชี้ขาดเนี่ยก็จะต้อง ฟังจากเสียงส่วนใหญ่นะครับ เสียงข้างมากนะฮะหรือถ้าไม่เป็นเอกฉันท์ถ้าเป็นเอกฉันท์ก็จบถ้าไม่เป็นเอกฉันท์นี่ก็นับเสียงข้างมากแล้วต้องลงลายมือชื่อนะฮะ ในคำชี้ขาดนั้นด้วยนะฮะ ทีนี้ อย่างที่สองเนี่ยก็คือสถานการณ์ฉุกเฉินนี่ที่ผมพูดไปแล้วเพราะฉะนั้น กรณีการชี้ขาดโดยบังคับเนี่ยในประเทศไทยจะเกิดขึ้นได้สองกรณี ถ้าในภาวะปกติไม่มีกฎหมายฉุกเฉินไม่มีภาวะฉุกเฉิน นะครับ ก็นัดหยุดงานหรือปิดงาน ถ้าเห็นว่าจะเป็นอันตราย นะครับ ต่อเศรษฐกิจต่อสังคมต่อความสงบเรียบร้อย รัฐมนตรีสั่งให้เลิกนัดหยุดงานให้ปิดงาน แล้วก็ ส่งข้อพิพาทนั้นไปให้คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชี้ขาด หรืออย่างในปัจจุบันเนี่ยนะครับบ้านเราก็อยู่ภายใต้การบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน ภาวะฉุกเฉิน ห้าม ปิดงานห้ามนัดหยุดงาน มีข้อพิพาทที่ตกลงกันไม่ได้ก็ต้องส่งไปที่คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์เพื่อชี้ขาดอย่างเดียวเลยนะครับ ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการชี้ขาดนะครับ ในการทำคำชี้ขาดนั้นเนี่ยคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ก็ จะต้อง ดำเนินการคล้ายๆกับการชี้ขาดโดยสมัครใจที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ก็คือจะมีการประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ แล้วก็เชิญ เชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปให้ข้อมูล ฝ่ายลูกจ้างฝ่ายสหภาพแรงงานไปให้ข้อมูล ฝ่ายนายจ้างฝ่ายจัดการไปให้ข้อมูล แล้วก็พิจารณาหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมีการอภิปรายกันในคณะกรรมการ ฝ่าย ท่านใดกรรมการท่านใดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร ก็ประธานก็จะต้องทำหน้าที่ประชุมดำเนินการพิจารณานะครับ จนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วทุกด้านแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องลงคะแนนเสียงกัน โดยถ้าเป็นเอกฉันท์ก็จบก็ทำทำทำคำชี้ขาดและดำเนินการไปตามกระบวนการ แต่ถ้าไม่เป็นเอกฉันท์เนี่ย ก็ต้องถือเสียงข้างมากนะครับว่าในประเด็นนี้เสียงข้างมากเห็นเป็นอย่างนี้ก็ต้องถือตามนั้นก็ชี้ขาดไปตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การดำเนินการของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ก็จะต้องรอบคอบเช่นเดียวกันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การชี้ขาดข้อพิพาทแรงงาน ซึ่งเป็นการ วิธีการระงับข้อพิพาทแรงงานอย่างหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายของบทที่แปดแล้วนะครับ ก็จะ จบบทที่แปดแต่เพียงเท่านี้ สำหรับคราวต่อไปเราจะขึ้นบทที่เก้านะครับเราจะขึ้นบทที่เก้า บทที่เก้าจะเป็นบทที่ว่าด้วยการอุทธรณ์และการร้องทุกข์นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญในวิชาการแรงงานสัมพันธ์การพนักงานสัมพันธ์และวิชาอุตสาหกรรมสัมพันธ์นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านตามสมควรนะครับ ก็พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ขอทุกท่านจงมีความสุขสวัสดีนะครับขอทุกท่านกดติดตามถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกรุณาแนะนำผู้เรียนทางด้านนี้ผู้ทำงานด้านนี้กดติดตามหรือผู้สนใจกดติดตามด้วยเพื่อเผยแพร่ข้อมูลเป็นวิทยาทานในวงกว้างต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ